เช้านี้เราเริ่มต้นการเดินทางกันที่กรุงเทพ โดยที่ในทริปนี้ผมนำเจ้าเวสป้าคันเดิมของแม่ออกมาตะลุยด้วย
จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้เราก็จะไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรีเราไปกันที่อำเภอศรีสวัสดิ์ซึ่ง Go Ride Alone มันก็ เดินทางคนเดียวแต่ว่า อี พี นี้เราไม่ได้ไปคนเดียว เรามีแขกรับเชิญพิเศษ เดี๋ยววะ คนติดตาม เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยส่วนตัว โอเคเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปกันละ
Go Ride Alone ใน อี พี นี้เนี่ยคงจะแปลกกว่าทุกตอนเลยเพราะมีเพื่อนร่วมทางผู้หญิงตัวเล็กๆซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาด้วย แต่มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะเธอจะอาสาช่วยผมถือกล้องระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ ทำให้ผมเนี่ยไม่เหนื่อยมากจนเกินไป ทริปนี้ผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนปิดบ้างในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผมคงต้องไปเสี่ยงดูเอาหน้างานซะแล้วแหละ
อุ๊ยมีรถมา
มื้อเช้าแรกของวันเราแวะทานกันที่ร้านภายในปั๊มก่อนเข้าตัวเมืองกาญจนบุรี ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสักชามก็ช่วยบรรเทาความเย็นให้ลงได้บ้างเหมือนกัน จากนั้นเราออกเดินทางกันต่อเพื่อไปที่ที่เที่ยวที่แรกของทริปนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดกาญจนบุรีที่ใครต่อหลายคนมาเยือนจังหวัดนี้เนี่ย ก็ต้องแวะมาเที่ยวกัน
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำเสือนะฮะ บอกว่าวิวมันสวยมาก ดูดิ แม่ very good ชอบป่ะ ชอบป่ะ อืม เขาไม่เคยมาไม่เคยมาตื่นเต้น
เราอยู่กันที่วัดถ้ำเสือ วัดที่ตั้งอยู่บนยอดเขา จุดเด่นของวัดนี้เนี่ยคือพระประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัด และวิวด้านบนสามารถที่จะมองเห็นทุ่งหญ้าเขียวขจี และวิวภูเขาที่สวยงาม ถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย สถาปัตยกรรมบางส่วนของวัดก็จะมีลักษณะคล้ายกับของจีนบ้าง และมีของไทยเนี่ยผสมผสานเข้ามา ซึ่งสามารถเข้ากันได้อย่างลงตัว เลยทำให้วัดเนี่ยมีความโดดเด่น และช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้เข้ามาเยี่ยมชมที่วัดนี้ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยววัดสักเท่าไหร่ แต่พอได้มาเห็นความสวยงามของวัดนี้แล้วเนี่ย ผมก็ชักอยากจะตะลุยหาเที่ยววัดสวยๆซะแล้วสิ
มามามาถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายอะไร
เอา ไปถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอไงนะ
เดินผ่านแค่เนี้ยเหรอ
โอเคทุกคนเราลงมาจากวัดแล้วจะบอกว่าวัดเนี้ยสวยมากผมมาการหลายรอบเนี่ยไม่เคยมาวัดนี้เลย อยู่ข้างบนโอเคแจ่ม
เราออกเดินทางจากวัดถ้ำเสือ และมุ่งหน้าสู่อำเภอศรีสวัสดิ์ ซึ่งเป็นจุดหมายของเราในวันนี้ ในวันที่ท้องฟ้าดูครึ้มไปด้วยเมฆ ผมก็กังวลเหมือนกันนะ ว่าฝนจะตกลงมาหรือเปล่า แต่ก็ขออย่าให้ตกมาตอนนี้เลยทริปนี้ไม่ใช่ทริปแรกของเราสองคนนะครับ ที่ได้ออกมาขี่มอเตอร์ไซค์ไปต่างจังหวัดด้วยกัน อีกทั้งเนี่ยเธอก็ไม่เคยบ่นเลยเวลาได้ออกมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ และเธอเนี่ยก็พร้อมที่จะลุยกับผมไปได้ทุกที่
เจอวิวระหว่างทาง นั่นแหละ จอดถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง มาถ่าย
ระหว่างหาที่เที่ยวอยู่ก็มาเจอกับ นี่ตรงนี้มันสวยดี น่าถ่ายรูป ได้อยู่ อืม ไปถ่ายรูปกัน เพราะว่า ถึงที่พักแล้วจ้า มานอนที่ภูชนินทร รีสอร์ทจะบอกว่าวิวที่เนี่ย มัน very good มาก นี่ อืม วิวอย่างนี้เลย ที่พักคืนละพันสองเอง แจ่มมาก เดี๋ยว ขอไปพักผ่อนก่อนแล้วก็จะอาบน้ำ อืม very good ไปละ เข้าห้องพักก่อน เรามาถึงที่พักพร้อมเจ้าบ้านแมวน้อยสีดำสองตัวแม่ลูก ที่คอยมาเฝ้าพวกเราและมาคลอเคียงตลอดการเข้าพักของเราที่นี่ ซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นคนรักแมวอยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้ เอ่อซีเรียสอะไรมากมาย ผมเดินออกไปชมวิวบริเวณหน้าที่พัก ซึ่งสามารถมองเห็นวิวอ่างเก็บน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์อย่างสวยงามพร้อมกับวิวทิวเขาสลับซับซ้อน มันเป็นวิวที่สวยงามจริงๆ ผมรู้สึก เหมือนเวลาหยุดหมุน สมองหยุดความคิด เพื่อซึมซับกับบรรยากาศตรงหน้า อยู่กรุงเทพแทบทุกวัน ออกมาเจออะไรแบบนี้ผมว่า มันก็ดีเหมือนกันนะ ผมนั่งชมวิวที่พิเศษแบบนี้สักพัก เลยไม่พลาดที่จะดึงคนพิเศษมานั่งชมวิวด้วยกัน การได้มาที่สถานที่พิเศษพร้อมกับคนพิเศษอะไรแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีมากนัก ในช่วงเวลาที่คนเราเนี่ยฝักใฝ่แต่เรื่องการงาน แล้วงานที่โรงพยาบาลเป็นไงบ้างอะช่วงนี้ คนไข้เยอะ
เยอะเหมือนเดิม
แล้วคนที่ติดติดเชื้อโควิดนี่มาโรงพยาบาลเยอะไหมอะ
ก็เยอะนะ
อืม สั้นไปไหม
เอ้าก็มันเยอะอะ <laughs> ให้ตอบไง
ทั้ง feeling และบรรยากาศและวิวที่ได้เนี่ย ผมว่ามื้อเนี้ยน่าจะเป็นหมูกระทะที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาละ ผ่านไปอีกหนึ่งวัน ดูเหมือนพระเจ้าได้มอบของขวัญให้ผมด้วยการมาเห็นวิวที่แจ่มใสหลังจากตื่นนอน เป็นของขวัญที่ผมอยากให้มีแบบนี้ทุกวันจริงๆ เพิ่งตื่นก็ บรรยากาศดีมาก เย็น ลมโกรก สบายมากเลย แล้วก็ วิวก็ เต็ม ร้อยให้พัน โคตรดีเลย แจ่มมาก อยากอยู่นี่สักสองสองสามคืน พี่ต้องลบรูปอะไรในกล้องออก ผมบอกลากับเจ้าบ้าน เจ้าแมวน้อยสองตัว และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในช่วงเช้าของวันนี้ แล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปละ ไปละ เอาไว้เจอกันใหม่เด้อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ ออกจากที่พักกันละ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ เอ่อ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ไป ลุยเลย เราออกเดินทางออกจากที่พัก เพื่อตรงไปยังน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เป็นน้ำตกที่ผมใฝ่ฝันอยากจะไปสักครั้งหนึ่งในชีวิต ระหว่างทางไปผมก็เพลิดเพลินกับการขี่มอเตอร์ไซค์มาก เพราะสองข้างทางมีแต่ป่าไม้เขียวขจี
เปลี่ยนมุมได้นะ ถนนนี้ดี
ผมสูดอากาศบริสุทธิ์ไปอย่างเต็มปอด ร่างกายปะทะกับไอเย็น ที่ดูเหมือนว่าฝนคงจะให้สัญญาณว่าจะตกลงมาอีก
ฝนตกพรำๆมานะท่านผู้ชม เปียกนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรารอให้ฝนฝนมันหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกัน เรามาถึงน้ำตกกันแล้ว อืม สุดยอด สวยมากเลย สวยไหม โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ความสวยงามที่อยู่ใกล้กรุงเทพ สัมผัสแรกที่ผมไปถึงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับน้ำตกเอราวัณมาก เพราะน้ำที่มีสีฟ้า แล้วก็มีชั้นหลั่นลงมา เลยทำให้ที่นี่เนี่ยเป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากๆของเมืองไทย
ออกจากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมาแล้ว กำลังจะไปที่เที่ยวต่อไปแต่ว่า ทางมันขรุขระมาก ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกลับดีกว่า เวสป้าคงไม่น่าไหว ถือว่าจะรอดไหมอ่ะ รอดอยู่ไปไปเลย ไป เออ
ผมไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าทางมันจะขรุขระได้มากขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ไว้ใจเจ้า Google Maps มากเกินไปผมเลยลองที่จะขับมา แต่ว่ามันก็ต้องล้มเลิกไปซะแล้ว เราขี่วนกลับไปทางเดิม ระหว่างทางผมก็คิด ว่าจะมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างที่เราจะสามารถที่จะแวะกันไปได้ นี่แหละครับ การเดินทางแบบรถทริปที่บางครั้งเนี่ยบางอย่างก็ไม่ได้ตามใจที่เราหวังไว้ แต่ผมว่ามันก็ตื่นเต้นดีนะ สนุกดี เหมาะกับคนที่ชอบการผจญภัยแบบผม เรามากันที่ ทางรถไฟสายมรณะทุกท่าน ก็จะเป็นที่สุดท้ายของทริปนี้แหละ จริงๆก็เป็นทางผ่านแหละอยู่ในอำเภอไทรโยค พอดี คนติดตามอยากมาก็เลยพาเขามาหน่อย ไปเที่ยวกันดีกว่า ทางรถไฟสายมรณะ ร่องรอยบาดแผลจากสงครามในอดีตที่ใครต่อหลายคนรวมถึงผมเนี่ย ก็อยากที่จะฝังลืม แต่มันคงจะยากเพราะเหตุการณ์นี้มันตอกย้ำฝังใจใครต่อหลายคน ถึงการสูญเสียของเชลยศึก แต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้ทิ้งไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ตระหนัก คือสงครามเนี่ย ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรเลยนอกจากความสูญเสีย